ครับแมคโครครับ โกเบครับ ขุด ต้นแคปลาครับไปปลูกนะครับมาดูครับ โกเบนะครับ ครับขุดต้นแคปลานะครับโอ้แห้งครับ เครื่องลอยแล้วลอยอีครับ นี่ครับ ขุดเอาต้นแคปลานะครับไปปลูกนะครับ ยอดครับ ขุดเอาเป็นเบ้านะครับ ครับแคปลาครับ ครับ แมคโครนะครับ เดี๋ยวไปปลูกนะครับ SK135นะครับโกเบนะครับ สุดยอดครับ ต้นแค่ปลาไปปลูก อีกพูดให้เป็นเบานะครับ <laughs> สุดยอดครับวนเรื่อยๆครับวนอ้อมให้มันเป็นเบานะครับหาไม่เบามันแตกนะครับ เดี๋ยวต้นมันสิตายนะครับยามเราไปปลูกนะครับ เดี๋ยว SK ครับ135 SR นะครับ นี่ไม่เห็นถนนคอนกรีตนะครับเลยมาเห็นแมคโครนะครับขุดเป็นเบาครับรายการครับ เดี๋ยวครับเราอุ้มไปเลยครับ แล้วนะครับ SK ครับ135ครับ ผมนะครับ เรียบร้อยดีครับ นี่มาเทถนนคอนกรีตครับ นี่ครับเลยมารถแมคโครมาขุดต้นไม้อยู่ข้างๆมาดีครับ พี่น้องสุดยอดครับคิวแจ๋วๆครับพี่น้องเอ้ย ขุดเป็นเบาเลยนะครับขุดอ้อมลงกว้างลงกว้างเลย ผมเบาผมหม่องขุดเลยนะครับ ขุดไว้เลยไว้ขุดแล้วถมไว้คือเก่านะครับ สุดยอดครับพี่น้องเบิ่งไปเลยครับ นี่ก็ไม่เห็นอยู่ถนนอยู่บ้านนาเสือกนะครับย่างตลาดครับ ทางเส้นบ้านนาเสือกไปหาบ้านหนองบัวย่างตลาดนะครับ แล้วครับ ผมไปคือเก่าครับ สุดยอด เฮ็ดถนนทารถโม่งมาที่ครับถนนไง ได้เห็นแมคโคร ขุดนะครับ กับทีมงาน เดี๋ยวนะครับ อย่างนี้ตรงนี้ครับให้ มาเบิ่งแมคโครโอเบนะครับ SK 135ครับ ขุดต้นแคปลานะครับ ใส่ได้ครับแห้งเลยครับ ครับคลิปนี้แค่นี้พอกันคลิปหน้าครับ